สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VisualGamer นะคะ เกมแนว Simulation ถือว่าเป็นเกมที่ทางผู้เล่นจะได้จำลองบทบาทของตนเองในการทำหน้าที่นั้นๆ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็มีการพัฒนาเกมแนวนี้ออกมาให้เล่นกันอย่างมากมาย โดยในวันนี้พวกเราก็ได้ทำการรวบรวมเหล่าเกมแนว Simulation ที่เหล่าผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นผู้บริหารจัดการโรงงาน โรงแรม ทางรถไฟ ไปจนถึงสวนสัตว์มาทำการแนะนำให้กับเพื่อนๆได้สนุกกันค่ะ ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ อันดับที่ ห้า Railroad Corporation นับว่าเป็นเกมสำหรับคนที่รักรถไฟ ที่พวกเราขอมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองเล่นกันกับเกมที่มีชื่อว่า Railroad Corporation สำหรับเกมนี้นะคะ ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นพนักงานของบริษัทสร้างทางรถไฟในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นยุคทองแห่งอุตสาหกรรม และทางผู้เล่นจะได้รับคำสั่งจากเจ้านายในการสร้างทางรถไฟ อุโมงค์ และเหล่าสะพานไปยังหัวเมืองต่างๆ พร้อมกับการตัดสินใจเกี่ยวกับทางรถไฟเพื่อให้ทางบริษัทมีผลประโยชน์นั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าเรานั้นสามารถบริหารได้เก่งพอก็จะมีโอกาสในการสร้างบริษัทสร้างทางรถไฟเป็นของตัวเองอีกค่ะ โดยทางผู้เล่นจะสามารถลงทุนในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ และทำการสร้างอาณาจักรสำหรับธุรกิจของตนเองได้อีกด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างทางรถไฟแบบนี้นะคะ เกมนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ อันดับที่ สี่ Car Manufacture ถือว่าเป็นเกมแนว Simulation ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้จัดการโรงงานผลิตรถยนต์แห่งหนึ่ง ที่จะมีหน้าที่ในการบริหารจัดการโรงงานให้มีประสิทธิภาพ และทำการก้าวขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งของอุตสาหกรรมรถยนต์ให้จนได้ โดยเกมนี้นะคะทางผู้เล่นจะมีส่วนร่วมในการผลิตรถยนต์ตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่ต้องทำการว่าจ้างคนงาน สอดส่องพนักงาน ทำการออกแบบลายการผลิตที่จะช่วยในการผลิตรถยนต์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการบริหารจัดการคนงานในการทำหน้าที่ในส่วนต่างๆ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ทางผู้เล่นจะต้องทำการทดสอบรถยนต์ที่ผลิตเสร็จแล้วก่อนปล่อยออกสู่ตลาดอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว Simulation ที่อยากลองสัมผัสประสบการณ์บริหารจัดการโรงงานผลิตรถยนต์แบบนี้นะคะ เกมนี้ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ อันดับที่ สาม Crossroads Inn หากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนว อาร์ พี จี แล้วต้องการสัมผัสประสบการณ์รูปแบบใหม่ พวกเราก็ขอแนะนำให้รู้จักกับเกมนี้กันค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้บริหารจัดการโรงแรมแห่งหนึ่ง ภายในโลกสุดแฟนตาซี สำหรับเกมนี้จะมาพร้อมกับโหมดการเล่นด้วยกันอยู่ สาม โหมด อันได้แก่โหมดแคมเปญที่จะนำเสนอเรื่องราวการผจญภัยที่จะนำพาผู้เล่นไปสู่บัลลังก์หรือจะตกเป็นเหยื่อของสังคมนั่นเอง โหมด sandbox ที่จะเปิดอิสระให้ทางผู้เล่นสามารถสร้างสรรค์บริหารจัดการโรงแรมได้ตามต้องการ และโหมด scenario ที่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในตอนนี้นะคะ และภายในเกมนี้ทางผู้เล่นจะต้องคอยบริหารจัดการโรงแรมที่เริ่มตั้งแต่การออกแบบโรงแรม การจ้างพนักงานที่ต้องคัดสรรเป็นอย่างดี รวมไปถึงการจัดการในเรื่องของเงิน และการคิดค้นเมนูใหม่ๆภายในโรงแรมของเราอีกด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวบริหารจัดการโรงแรมแบบนี้นะคะ เกมนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าลองไม่เบาเลยค่ะ อันดับที่สอง Good Company จัดว่าเป็นเกมแนวจำลองการบริหารจัดการบริษัทที่มีสีสันอันดูสดใส ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทสมองใส โดยทำการเริ่มต้นจากกิจการเล็กๆด้วยตนเอง จนขยายไปเป็นบริษัทขนาดใหญ่ และทางผู้เล่นจะต้องทำการวางแผนในการทำธุรกิจของตนเองให้ใหญ่ขึ้น และเริ่มจากการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมออกมาขาย หลังจากนั้นเมื่อบริษัทของเราเริ่มใหญ่โตขึ้น ก็ต้องทำการวางแผนที่จะจ้างพนักงาน ฝึกฝนพนักงานเพื่อให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและเมื่อเรามีพนักงานจำนวนมากขึ้นแล้ว ทางผู้เล่นก็ต้องทำการวางแผนในการว่าจ้างผู้จัดการมาทำการช่วยดูแลพนักงานอีกด้วย นอกจากนี้ทางผู้เล่นก็ยังคงคำนึงถึงการคิดค้น product ใหม่ๆ กระบวนการทำงานใหม่ๆ เพื่อทำการผลิตสินค้าให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งความสำเร็จนั้นนะคะ ไม่ได้ทำการวัดผลกันที่ผลกำไร แต่จะเป็นในเรื่องของชื่อเสียงในฐานะหัวหน้า และบริษัทของเรานั่นเองค่ะ นับว่าเป็นเกมแนวบริหารจัดการบริษัทเกมหนึ่งที่นับว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ อันดับที่หนึ่ง Prehistoric Kingdom อีกหนึ่งเกมที่คนรักไดโนเสาร์ต้องมาลองเล่นกันกับเกมที่มีชื่อว่า Prehistoric Kingdom ซึ่งเป็นเกมแนวบริหารจัดการสวนสัตว์ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์ และภายในเกมนี้ทางผู้เล่นจะต้องทำการสร้างพื้นที่สำหรับการจัดแสดงเหล่าไดโนเสาร์ รวมไปถึงการจ้างเหล่าสตาฟเพื่อมาคอยดูแลเหล่าไดโนเสาร์ พร้อมทั้งจัดการความปลอดภัย เพื่อให้มั่นใจว่าพวกมันจะไม่ออกมาทำร้ายมนุษย์ โดยเกมนี้นะคะก็มีเหล่าไดโนเสาร์มากกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นั้นก็จะมีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แถมการปลดล็อกไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์นั้น ทางผู้เล่นจะต้องทำการค้นคว้าวิจัยฟอสซิลต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับเกมนี้ก็มีโหมดการเล่นที่ดูน่าสนใจ อันได้แก่โหมดแคมเปญ โหมด scenario ที่จะมีภารกิจให้เราได้ทำกันจนถึงโหมด sandbox ที่จะเป็นลักษณะการเล่นแบบเรื่อยๆเองค่ะ และหากใครที่เป็นแฟนเกมไดโนเสาร์ เกมนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณควรลองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเราเกม Simulation ที่พวกเราได้มาแนะนำกัน คงถูกใจสายนี้กันไม่น้อยเลยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และทำการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆพวกเราก่อนใครกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ